สวัสดีครับผมวันนี้ก็เป็นวันดีๆและวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามาชมบรรยากาศคลาส RPM ของ Lion Fitness นะฮะใครที่พร้อมเหยียบคันเร่งแล้วไปกันเลยฮะ และที่โคตรว้าวไปกว่านั้นนะฮะผมบอกเลยว่าคลาสเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆเพราะโค้ชของเราเนี่ยไม่ใช่แค่เทรนเนอร์ธรรมดานะ แต่เป็นพรีเซนเตอร์ของ Les Mills RPM ประเทศไทยนะฮะตัวจริงเสียงจริงแน่นอน แล้วถ้าถามผมว่าทำไมเราต้องออกกำลังกายกับพรีเซนเตอร์ Les Mills ประเทศไทยด้วยล่ะ อย่างแรกนะครับสิ่งที่คุณจะได้นะครับก็คือเทคนิคตรงจากต้นฉบับนะครับเพราะว่าพรีเซนเตอร์เนี่ยเขาได้รับการ training จาก Les Mills มาโดยตรง นั่นแปลว่าท่าทางจังหวะเทคนิคอื่นๆที่คุณได้เล่นในคลาสเนี่ยเป็นมาตรฐานระดับโลกไม่มั่วไม่ด้นสดอย่างแน่นอน อย่างที่สองนะฮะคุณจะได้รับแรงบันดาลใจและ mindset ที่ดีมากนะฮะเพราะโค้ชระดับนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาแค่สอนท่าคุณอย่างเดียวนะพลังงานข้างในของเขาเนี่ยที่ออกมาให้เราเนี่ยฮะปั่นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เหนื่อยอย่างเดียวนะคุณจะมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตวันนั้นอีกด้วยโคตรสุดยอดเลย และข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับของการที่ออกกำลังกายกับพรีเซนเตอร์เนี่ยพรีเซนเตอร์เนี่ยเขาจะ coaching ให้เราในขณะที่เราอยู่ในคลาสเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเร่ง speed หรือว่าลดความต้านทานนะ แต่เราจะได้รับคำแนะนำที่ลึกมากขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟอร์ม การหายใจ การอ่านจังหวะเพลง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้สามารถช่วยพัฒนา performance ส่วนตัวของเราได้ด้วยในการเข้าคลาสอะนะจำไว้เลยนะครับว่า RPM เนี่ยไม่ใช่แค่การปั่นจักรยานนะครับ แต่มันคือการปลดปล่อยทุกอย่างที่อัดอั้นมาในชีวิต วันนี้เนี่ยไม่ได้มาแค่เล่นๆนะผมบอกเลย ถ้าใจเราพร้อมนะ ขาเนี่ยไม่ต้องพร้อมก็ได้ ปั่นมันไปเลยฮะ ใครที่รู้สึกว่าเหงื่อออกยากๆนะ คุณมาเข้า RPM เนี่ย คุณจะเหมือนฟื้นคืนชีพจากอะไรบางอย่างเลย และนี่แหละฮะคือเสน่ห์ของ RPM นะครับ